มาดูไปดูไลน์ด้วยนะ แล้วนึงนึงเดี๋ยวบอกคนเดี๋ยวบอกคนในกลุ่มก่อน
เอาเอา แชร์ stream มาแชร์ stream มา
เจนเจน
อ่าเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ส่งรูปนี้ให้
ผมไม่รู้ว่าเขาจะตอบ
มินเอ้ยไม่ใช่ดิ นอนนอน ส่งกำลังใจให้ เองเอง
ไป เฮ้ย นี่คู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งสู้นอนอย่าเพิ่งสู้นอนอย่า นี่นี่นี่
อะไรวะ ไม่เอา หู อี เฮ้ยอะไรส่งให้ดูอ่ะ
เอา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  มวยยัง
ไอ้ดอนรัวเนี่ย
เอาเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกรรมการฟังกรรมการดิเฮ้ย เปลี่ยนตัวเป็นตัวใหม่เอาใหม่
ได้เปรียบเลยน่ะเขาได้เปรียบเลยนะเนี่ย
มาสามสองหนึ่งเอา
ห้ามใช้ skill นะ
ต่อยไม่โดนเลยว่ะ
เย็น
โอ้ย
ไอ้นอนต่อยแพ้
Hostile right here.
โอเค
ด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
เจนเจนทุกคนต้องใจเย็น
อะไรนายปะ
อะไรนาย
โอ้โห
หายแล้วไอ้นอน
เรื่องหมาแล้ว
บอกได้
โนของแต่งนะวัยรุ่น
ไม่ใส่เลยไม่ใส่สโคปเลยนะ
ไม่ใส่อะไรเลยครับ
ตรวจก่อนนะอ่าโฟกตรวจตรวจดูก่อนนะ
มามาขึ้นมา
กรรมการไม่ไม่โฟลเลยกรรมการไม่โฟลเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผิดพลาดเดี๋ยวเหลี่ยมเหลี่ยม
เดี๋ยววันนี้
มีคนเดียวที่เหลี่ยม
อย่างไรเด็กกระดาไม้
เฮ้ยแต่การการแข่งขันผมมัน
ดูเดือดดูเดือด
สุจริตครับ บอกแล้วผมสุจริตครับ สองร้อยผมก็ได้อยู่ครับ
ไหนนั่นนั่นถือปืน
Frag out.
อยู่เฉย
Arcstar out. Come on, say hello.
ก็ผิด
Throwing Arcstar.
ปืนเดียวนะ
โอเค มี
เอ้ย ไม่ต้องเป้าเอง
มีสลิง
<laughs> เอาออกมา
อย่าอย่าพารั่วดิ
เฮ้ยให้น้องมันตั้งใจเล่นให้น้องมันตั้งใจเล่น
ก็ตัวมันน่าปั่นน่ะดูดิมันทำตัวน่าปั่นแน่นอน
Activating jump drive.
อยู่เฉยถือปืนไอ้แบงค์ถือปืน ไอ้แบงค์ ถือปืนอยู่เฉย
อือฮะ
โอเค เดี๋ยวประจำที่ประจำที่ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะอย่าเปลี่ยนกรรมการเปลี่ยนเอง สามสองหนึ่งเริ่ม
อืมอืม
โอ้โห
ว้าว shit
นอนหนึ่งศูนย์ ใจเย็นเล่นใจเย็น
เอาก็ให้ตั้งใจเล่นกัน
แข่งเออ
ชอบโดนกวนก็ไม่บอก
โอสามโอสามโอสามโอ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ว้าว
แบงค์เกน
ไม่นอนให้โฟกทำดีกว่า
สามสองหนึ่งเริ่ม
อ่า shit เฮ้ย
เออ
สามสองหนึ่งเริ่ม
นะก็ยังไม่เอาจริงนอน
ได้นับไหมเนี่ย
รับอยู่พี่
ได้นับไหมเนี่ย
รับอยู่
ได้น้ำหนึ่งเจ็ดเจ
สี่เกมแล้วเนี่ยสี่เกมแล้ว
สี่ศูนย์แล้วเนี่ย
สามสองหนึ่ง
แบงค์เลือกปืนผิดแล้วไปเลือกปืนไอ้นอนถนัด
เอาเฮ้ย
ใจเย็นดิ อย่าพูดพลาด
ฮะ
เล่นใจเย็นอย่าพูดพลาดดิ
ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ
มาแล้ว
Thanks for that.
ไม่กูตอนนี้มึงเลย
สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยพี่พี่ เราลูกถึงได้ไหมลูกถึงได้
ได้
มันไม่รู้จักเตรียมพร้อม
โอ้ย
ตรวจปืนด้วยนะตอนไปเอามาแล้วโฟก
Yeah, I'm here. I'm back. Don't ask questions. Amped cover for you, mates.
กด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 
หกมันหกเกมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทั้งแข่งสิบเกมไง
มันก็มันก็มันเกินก็มันเกิน
ก็แข่งสิบเกมไม่ครบไง
ไม่ได้ อืมเขาแข่งให้ครบ
อ่าโอเค
ไม่ใช่แข่งเอาห้า แต่เก้าศูนย์ก็ต้องแข่งเกมที่สิบ
ถือปืน
เลยรับยานะ
ตั้งสติตั้งสติ แบงค์เองก็ยิงสู้ได้นะเก้าเก้า ก็โดนของเหมือนกัน
สติ
เฮ้ยพี่ อย่ารั่วอย่ารั่วมันจะรั่วอย่ารั่ว
Putting up some amped cover.
สามสองหนึ่ง
Now you good. Up and at 'em.
เอ้ยลืมเป็นเป็นหมอ
เอาไปไปแล้วกันไปเลย
ใจเย็น แบงค์
Breathe easy, I'm coming in.
เดี๋ยวเพิ่งนะ สามสองหนึ่ง เหลืออีกสองเกม
อือฮะ
สามสองหนึ่งเริ่ม เมื่อกี้มันหันหลังให้เขาอะแบงค์ สามสองหนึ่งเริ่ม
อืม อันนี้นอนนอนเต็มเหรอ
จบ ครบแล้วสิบเกม
ชนะนอนเหรอ
นอนนอนชนะ
จบแล้วอย่าเลิกนะ
อะไรอะนอนเล่นอะไรอะ
ทำไมแบงค์เป็นฝ่ายรับอ่ะ
ฮะ
ตัวแบงค์มันลุยได้นะ
ไม่ถึงอะไร
เลดอะ เลดอะมันเดินได้นะ เองรับไอ้นอนไอ้นอนมันก็เอาเองอย่างเดียวเลยดิ
ไม่เดี๋ยวก็เหมือนผมแหละโอ้โหแล้ว
Here I go.
มันก็รอจังหวะ ดันไง
อืม
ผมกับ ทางโน้นไง
หินมันก้อนนิดเดียวมัน
เดี๋ยวรอ
มันหันซ้ายหันขวามันก็รับได้แล้ว คนบวกก็ต้องเสียเปรียบแหละ
กระโดด
ทีแรก
กระโดดยิง
วิ่งก่อนแต่ผมลงทำแบบร้อนเร็ว
Shooting.
มอบมอบมอบ มอบมอบ
Listen up, I'm getting shot at.
<laughs> ต่อยไม่โดน
แม่กูไปแล้ววะ
ปิด stream ละ